สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา สอนนะครับวิธีการแก้ไขตัว powerpoint นะครับที่แจกให้ในกลุ่มนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปโหลด powerpoint จากในกลุ่มมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการแก้ไขนะครับ โดยส่วนแรกนะครับที่จะต้องทำการแก้ไขก็คือเป็นส่วนของรูปภาพ นะครับ วิธีการแก้ไขก็ไม่ยุ่งยากครับ ให้เราคลิก ขวานะครับที่เมาส์นะครับ คลิกขวาที่รูปภาพนะครับที่เมาส์มันก็จะขึ้นคำสั่งมานะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนรูปนะครับให้เรามาตรงส่วนของเติมสีนะครับ แต่เราจะใช้เป็นลักษณะของรูปภาพนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็เลือกรูปภาพจากในเครื่องนะครับ อ่าทีนี้ก็ไปค้นหานะครับ ค้นหารูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่ะนะครับ อ่ะผมก็เตรียมรูปนี้ไว้นะครับแล้วก็กด คลิกตรงที่แทรกนะครับ อ่ารูปรูปถ่ายเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็จะมีขนาดเท่ากับ วงกลมที่ผมสร้างไว้ให้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็มาทำการพิมพ์นะครับพิมพ์แก้ไขชื่อนะครับอ่าเราก็พิมพ์ไปนะครับ อ่า ผมก็พิมพ์ไปนะครับ อ่า แก้ไขชื่อเสร็จนะครับเราก็มาแก้ไขรายวิชาด้านล่างนะครับอ่า นะครับสมมติผมก็แก้เป็นคณิตศาสตร์ป สาม นะครับ อ่าในส่วนอื่นนะครับที่ต้องแก้อีกนะครับก็คือในส่วนของรูปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ให้ใส่รูปแค่ประมาณสามรูปนะครับ อ่าเพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนใครที่มีรูปมากกว่าสามรูปนะครับเราก็จะมาใส่ในส่วนของบรรยากาศการจัดการเรียนรู้นะครับอ่ะทีนี้ เอ่อ ก็ ไปเลือกรูปนะครับที่จะใส่ก็ทำเหมือนกันครับในเรื่องของการเปลี่ยนรูปนะครับ ก็คลิกมาที่รูปนะครับคลิกมาที่รูปก่อน หลังจากนั้นก็ กดคลิกเมาส์ขวานะครับก็จะมีคำสั่งมานะครับเราก็ใช้คำสั่งเติมนะครับแต่ก็เติมเป็นรูปภาพครับ คลิกไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ของเรา สมมุติผมเลือกเป็นรูปนี้แล้วกัน ผมก็เลือกที่รูปแล้วก็คลิกที่คำสั่งแทรกนะครับรูปที่เข้ามาเนี่ยก็จะพอดีกรอบนะครับ มันจะไม่เกินมันจะเป๊ะกรอบพอดี นะครับ สมมุติจะเปลี่ยนรูปนี้อีกนะครับอ่ะก็ ก็มาคลิกที่รูปนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ ไปที่เติมครับเติมแต่เติมเป็นรูปภาพครับ ทีนี้เราก็ไปหาไฟล์จากรูปภาพมาครับ ว่าจะเอารูปอะไรมาใส่ นะครับ สมมติเอารูปนี้มาใส่นะครับ แล้วก็ เราคลิกที่รูปนะครับ แล้วก็คลิกแทรกเข้ามานะครับ อ่า เราก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ส่วนถัดมาครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นด้านล่างรูปแบบการเรียนรู้นะครับ ก็ ครูแต่ละท่านเนี่ยก็จะใช้รูปแบบไม่เหมือนกัน เหมือนกับในระดับชั้นป สาม เนี่ย ผมสอนออนไลน์นะครับ ให้คลิกไปได้เลยนะครับ ที่สีขาวๆเนี่ย ดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับเนี่ย cursor มันมันจะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขไป อย่างเช่น on hand แล้วก็มาดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกมันก็จะพิมพ์ได้เลยนะครับ มา on site ดับเบิลคลิกมันจะขึ้น cursor ให้เราพิมพ์ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ของป สาม เนี่ย ผมก็จะออนไลน์อยู่เจ็ดคน ผมก็จะเข้ามาแก้ตัวเลขนะครับ ว่าออนไลน์อยู่เจ็ดคนนะครับที่เรียน อ่าโอเคนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรมาก อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะมาทำในส่วนของ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับอ่าเราก็จะมาเริ่มนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับอ่าแต่ก็เชื่อว่าไม่เกินความพยายามนะครับโดยส่วนตัวนะครับ ผมก็จะใช้บริการของ Google Drive นะครับอ่าทีนี้เราจะเข้า Google Drive ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิดเบราว์เซอร์ของ Chrome ขึ้นมาก่อนนะครับ Google Chrome นะครับอาพอเราเปิด Google Chrome ขึ้นมาเนี่ย ให้สังเกตตรงนี้ครับมุมมุมขวาตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนคำว่า Gmail นะครับ มันจะมีจุดอยู่ตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับอ่าแล้วมันก็จะขยายออกมานะครับ นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่า Drive อยู่นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับในใน Drive อ่ามันก็จะเป็นพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับอ่าที่เขาให้พื้นที่มาทั้งหมด สิบห้า สิบห้า กิกะไบต์นะครับ ซึ่งเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้มันค่อนข้างเต็มแล้วผมขอเปลี่ยน ไอ ดี นิดนึงนะครับผมเปลี่ยนมาเป็น Gmail ตัวนี้แล้วกันทีนี้การเข้าใช้บริการนะครับ ก็จะใช้รหัสของ Gmail นะครับ ก็คือ Gmail ที่เราสมัครในมือถือนั่นแหละครับ อันเดียวกันเอามาใช้กันได้นะครับ ล็อกอินได้นะครับอ่ะทีนี้ อ่ะมาดูวิธีการทำนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมก็จะทำเป็นโฟลเดอร์ นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นนะครับมันมีโฟลเดอร์อยู่ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา โดยตั้งชื่อว่าสอนออนไลน์นะครับ ทีนี้วิธีการสร้างโฟลเดอร์นะครับไม่ยากครับ เรามาคลิกตรงที่ปุ่มตรงนี้ครับใหม่นี่ครับใหม่ นะครับที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ กดไปเลยครับ มันก็จะมีคำสั่งขึ้นมาให้นะครับ เราก็เลือกไปที่โฟลเดอร์อ่า มันก็จะให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ อย่างเช่นผมก็ตั้งชื่อไปว่า ทดสอบ นะครับ ทดสอบอ่าแล้วก็กดสร้างครับ อ่า มันก็จะเพิ่มโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาที่เป็นชื่อว่าทดสอบตรงนี้ นะครับ อ่าโอเคนะครับอ่ะแต่ส่วนของผมเนี่ยผมผมสร้าง โฟลเดอร์รอไว้แล้วนะครับ ก็คือสอนออนไลน์นะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะคลิกเข้าไปในสอนออนไลน์ครับ อ่ะพอคลิกเข้ามาเนี่ยผมก็สร้างโฟลเดอร์รอไว้แล้วนะครับสี่โฟลเดอร์เป็นคณิตป สาม คณิตป สี่ คณิตป ห้า คณิตป หก นะครับ อ่ะทีนี้ เรากำลังจะสร้างคณิตป สาม นะครับ ก็คลิกไปที่คณิตป สาม ครับ อ่ะต่อไปนะครับ เราก็มา ผมก็เพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่สองโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์แรกก็คือโฟลเดอร์ของ แผนการจัดการ เรียนรู้นะครับ สร้าง โอเค โฟลเดอร์ที่สองก็คือเป็นโฟลเดอร์ของ บรรยากาศ การเรียน นะครับ บรรยากาศการเรียน ก็สร้างขึ้นมานะครับ อ่ะตอนนี้เรามีโฟลเดอร์สองโฟลเดอร์แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำไฟล์นะครับที่เป็นแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับ เรามาดูวิธีการนะครับ เนื่องจากว่าคลิปที่ผมใช้สอนเด็กเนี่ยมันเป็นคลิปของไกลกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปดึงแผนจากไกลกังวลมา วิธีการดึงแผนจากไกลกังวลนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยครับ D D L T V ชั้นป สาม แล้วก็ พิมพ์เลขสามไปนะครับแล้วก็คลิกครับ มันก็จะขึ้นลิงก์ข้างบนนี้มาให้ แล้วก็คลิกเข้าไปลิงก์บนเลยครับ ลิงก์ลิงก์บนสุด อ่าทีนี้ มันก็จะมีหลายวิชานะครับ ผมก็เลือกไปที่วิชาคณิตศาสตร์ครับ อ่าทีนี้มันก็จะเป็นเนื้อหานะครับ เป็นวิดีโอ นะครับอ่าในหน่วยต่างๆนะครับ ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าทีนี้แผนการสอนนะครับ แผนการสอนก็จะอยู่ แผนการสอน จะสังเกตเห็นว่าในนี้ไม่มีแผนการสอนนะครับ มีแค่กำหนดการเรียนรู้ โอเค อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ยังมีอีกที่นึงครับที่เราจะหาได้ก็คือ H I N อ่ะ ตัวนี้ครับ อ่า เป็นเว็บไซต์ของสสวทนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของ อีบุ๊ก นะครับ แล้วก็มาที่ชุดสื่อ หกสิบ พรรษานะครับ เข้าไปเลยครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ประถมปีที่หนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่งสี่เล่ม ประถมศึกษาปีที่สอง นะครับ ประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ก็จะเป็นพวกชุดกิจกรรม นะครับ ชุดกิจกรรม ดูนะครับ อยู่ไหนเอ่ย สำหรับครูผู้สอน จำนวนไม่เกินนี้นี้เลขาคณิตเวลาเศษส่วน คลิกไม่ได้ ยังดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ของปสาม ยังดาวน์โหลดไม่ได้ปสองปหนึ่งไม่เป็นไรครับ หาใหม่ อ่าตรงนี้นะครับ ก็ เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับในกลุ่ม อ่าแล้วก็เข้ามาที่สื่อหกสิบพรรษาระดับประถมศึกษานะครับคลิกเข้าไปครับ เดี๋ยวนะ น่าจะคลิกตัวนี้อ่ะโอเคมาแล้วครับ ก็ไปที่สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับคลิกเข้าไป อ่าตรงนี้มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็แยกเป็นภาคเรียนที่หนึ่งภาคเรียนที่สองสำหรับครูนะครับระดับป สาม นะครับ หน่วยการเรียนรู้ นะครับ น่าจะเป็นหน่วยที่สอง โอเค เราก็เลือกนะครับเลือกหามานะครับ อของเราเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการหารนะครับป สาม การหาร อ่ะมันก็จะเป็นแผนจัดการเรียนรู้ครับ ทีนี้ก็ไปเลือก อให้ตรงกับหน่วยนะครับที่เราสอน ตอนนี้ผมสอนเรื่องการหารอยู่ นะครับ โจทย์ปัญหาการหาร การดำเนินการของจำนวน การคูณ การคูณ จะเป็นเรื่องการคูณ เราเริ่มเรื่อง อ่ะโอเคครับ ก็ หารหารนะครับ การหารไม่ลงตัว อ่ะนะครับ ก็เนื้อหาที่ผมสอนอยู่ตอนนี้ก็คือการแก้โจทย์ปัญหาการหารนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นผมก็จะทำการปริ้นนะครับ ทำการเซฟนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้นะครับ การเปรียบเทียบ ผลหารที่มีตัวตั้งสามหลักหรือหลักที่มีจำนวนหนึ่งหลัก โอเคนะครับ ผมก็จะปริ้นนะครับ แผนจัดการเรียนรู้นะครับ ก็จะปริ้นแผนที่ สามสิบเก้า นะครับ สามสิบเก้า ตรงนี้นะครับ ซึ่งแผนที่ สามสิบเก้า เนี่ยมันอยู่ในหน้าที่ นะครับ มันอยู่ในหน้าที่ สองร้อยสามสิบสาม นะครับ สองร้อยสามสิบสาม อ่า จนถึงหน้าที่ ก็ดูนะครับว่าเราใช้กี่แผน ผมใช้ สี่ แผน สามสิบเก้า สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ผมใช้ถึงแผนที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ แผนที่ สี่สิบเอ็ด ก็จะมาอยู่ที่หน้า สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ สองร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ ปริ้นแล้วนะครับ อ่า สองร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยสาม สองร้อยสามสิบสาม ถึง สองร้อยสี่สิบสี่ วิธีการปริ้นก็ปริ้นอย่างนี้ครับ อ่า กดที่เครื่องพิมพ์เลยนะครับ กดที่เครื่องพิมพ์ อ่า กดที่เครื่องพิมพ์นะครับ อ่า มันก็จะเข้ามาเป็นหน้าต่างพิมพ์ อ่า กดไปที่รูปพิมพ์อีกทีนะครับ พิมพ์อีกทีหนึ่ง อ่ะ ทีนี้นะครับ เอ่อ ให้เรามาเลือกเครื่องปริ้นนะครับ อ่า ตรงเนี้ยมันจะมีคำสั่งบันทึกเป็น พี ดี เอฟ นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็คลิกเข้าไปครับที่บันทึก พี ดี เอฟ นะครับ ทีนี้เราก็สามารถจะสั่งเลขหน้าได้นะครับ ว่าเราพิมพ์จากหน้าไหนถึงหน้าไหน เราก็มาเลือกที่กำหนดเองนะครับ ทีนี้เราก็พิมพ์ระบุเลขหน้านะครับ สองร้อยสามสิบสาม ถึง สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อ่า แล้วก็ทำการ บันทึกนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะเซฟนะครับ เราก็เซฟไปที่ โฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ แบบนี้นะครับ รูปภาพ โอเคไป เซฟไว้ตรงรูปภาพ นะครับสอนออนไลน์นะครับปสาม อ่าก็จะเซฟไว้ในนี้ก็เป็นแผน แผนการสอน สัปดาห์ ที่หนึ่ง นะครับก็บันทึกครับบันทึก อ่ะทีนี้บันทึกเสร็จเราไปดูครับ อ่าปสามสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับนี่คือที่เราบันทึกออกมาเป็น พี ดี เอฟ นะครับเพราะฉะนั้นแผนที่ออกมาอ่านะครับมันก็จะเป็นหน้าที่เรากำหนดก็คือแผนที่สามสิบเก้านะครับ อ่าสุดท้ายก็มาสิ้นสุดที่หน้านี้นะครับ แผนที่สี่สิบก็ขั้นสรุปพอดี นะครับ อ่า นี่คือวิธีการปริ้นแผนออกมานะครับอ่ะทีนี้เราได้แผนแล้วครับ เราก็จะดึงไฟล์ตัวนี้ครับเข้าไปเก็บในโฟลเดอร์ที่เราทำตั้งเอาไว้นะครับ ที่เราทำตั้งเอาไว้นะครับใน Google Drive นะครับ อ อยู่ไหนแล้วเอ่ย อ่ะนี่ครับ Google Drive ที่เราทำสร้างไว้แล้วสองโฟลเดอร์นะครับ เราก็คลิกไปที่แผนการจัดการเรียนรู้ครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะลากไฟล์ลงไปเลยครับจับดึงลงมาวางเลยครับ อ่าก็รอมันดาวน์โหลดนิดนึงครับอ่ะตอนนี้ ไฟล์มาแล้วครับ เรียบร้อย โอเคนะครับเราก็ back กลับไปครับ อ่ะทีนี้นะครับเราก็จะมาสร้าง คิว อาร์ code นะครับ อ่าวิธีการสร้าง คิว อาร์ code นะครับ อ่าเราก็เปิดไปที่ Google ครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า คิว อาร์ code ครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Q R C O D E code นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยครับ อันไหนที่ใช้ดีอันนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ copy ลิงก์ไว้ให้ในกลุ่มนะครับ ทีนี้นะครับเรากลับไปที่โฟลเดอร์เราเมื่อกี้ครับ โฟลเดอร์แผนการจัดการเรียนรู้ครับ วิธีการทำลิงก์นะครับทำอย่างนี้ครับ คลิกเมาส์ครับคลิกขึ้นมาครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับดูบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวให้สังเกตบริเวณนี้ บริเวณนี้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่พอเราเอาเมาส์เนี่ยไปคลิกที่โฟลเดอร์เนี่ยมันก็จะขึ้นคำสั่งมานะครับอ่า ทีนี้ เอ่อเราจะแชร์นะครับแชร์ให้คนอื่นเห็นเราก็มากดที่รูปคนบวกครับ อ่ากดที่รูปคนบวก อ่ามันก็จะขึ้นคำสั่งขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้วิธีการนะครับวิธีการก็คือ เรามาเลือกข้างล่างนี้ครับเลือกตัวล่างนี้ก็คือรับลิงก์ครับแต่ก่อนจะรับลิงก์เนี่ยให้เรามาคลิกที่รูปคนตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือ ทุกคนมี ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยสามารถมองเห็นได้ ถ้าเราไม่คลิกตรงนี้เนี่ยคนอื่นเขาจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะเราปิดการมองเห็นเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นให้เรามาติ๊กถูกตรงนี้ก่อน อพอติ๊กถูกปุ๊บตรงนี้จะเป็นลูกโลกสีเขียวนะครับ แสดงว่าคนที่มีลิงก์นี้จะมองเห็นนะครับ เราก็ทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ กดไปเลยครับ อตอนนี้คัดลอกลิงก์แล้วนะครับ เราก็กดเสร็จสิ้นไปครับ ต่อไปนะครับ เราก็กลับมาที่เว็บไซต์สร้าง คิว อาร์ Code นะครับ เอาลิงก์เมื่อกี้มาวางครับเดี๋ยวกดเป็น ยู อาร์ แอล ก่อนนะครับ กดเป็น ยู อาร์ แอล ตัวนี้เลือกเป็น ยู อาร์ แอล ก่อนนะครับ แล้วก็ วางลิงก์ลงไป นะครับ ใครไม่ชอบ ข้อความยาวๆ ข้างล่างเขามีการทำให้ ชื่อลิงก์เนี่ยสั้นลงนะครับ แล้วก็กดไป ตอนนี้ชื่อลิงก์เราสั้นลงแล้วครับ แล้วตรงนี้ก็จะได้ คิว อาร์ Code สำหรับลิงก์ตรงนี้มานะครับ เราทำการเซฟครับ กดเซฟเลยครับ ตั้งชื่อนะครับ แผน แผนการสอนป คณิตป สาม อ่า underscore นี่นะครับ score หนึ่งนะครับ เซฟ อ่า เซฟแล้วนะครับ ตอนนี้มาละ อ่ะ เราก็ไปดูครับที่เราโหลดมานะครับ ก็แสดงโฟลเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ จะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดนะครับ เนี่ย ถนัดกิจสุภารัตน์ดาวน์โหลดนะครับ อ่ะ หลังจากนั้น ทำยังไงต่อ นะครับ กลับมาที่ powerpoint ครับ เราจะทำการเปลี่ยนลิงก์ตัวนี้ครับ เปลี่ยน คิว อาร์ code ตัวนี้ก็คลิกไปที่ คิว อาร์ code ครับ แล้วก็คลิกขวาอีกทีครับ ไปที่เติมสีครับ แต่เราไปเลือกที่รูปภาพครับ แล้วก็ไปที่ จากในเครื่องครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ อ่า นี่ครับ คิว อาร์ code เราอยู่นี่ครับ คลิกครับ แล้วก็ใส่ แทรกเข้าไปครับ อ่ะ ตอนนี้ คิว อาร์ code เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานครับ อ่ะ ทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมา ก็ มาเป็นส่วนของ บรรยากาศการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็กลับไปที่ Google Drive อีกครั้งครับ Google Drive อีกครั้งหนึ่งนะครับ คณิตศาสตร์ป สาม บรรยากาศการเรียนรู้นะครับ ก็ให้เรา นำภาพมาวางนะครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมก็จะเอาภาพมาวางนะครับ โดยการลากมาจากมือถือเลยนะครับ ลากมาจากมือถือนะครับ ลากมาจาก R หนึ่งนะครับ แล้วก็ สอง แล้วก็สาม แล้วก็ นะครับภาพเริ่มทยอยเข้ามานะครับ สี่ นะครับ โอเคนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ ตอนนี้ ก็เอาประมาณสี่ภาพนะครับ อ่ะสี่ภาพ ทีนี้วิธีการแชร์นะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ย้อนกลับมาที่โฟลเดอร์ครับบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ครับ บรรยากาศการจัดการเรียนรู้เนี่ยที่เราวางภาพไว้นี้ครับ ทีนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมครับ คลิกไปที่โฟลเดอร์นี้ครับ คลิกไปที่รูปคนบวกครับ คลิกข้างล่างครับตรงรับลิงก์ครับ มาที่รูปคนก่อนครับก็คือคลิกว่าทุกคนมีสิทธิ์ หลังจากนั้นคัดลอกลิงก์ครับ ไปที่ตัวสร้าง คิว อาร์ Code ครับ คลิกมาที่ ยู อาร์ แอล ครับ ลบตัวเก่าทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็วางตัวใหม่ลงเลยครับ ทำให้มันสั้นครับกดตัวข้างล่างเนี่ยคลิกเข้าไปครับมันจะสั้นลงครับ ทำการเซฟครับ ตั้งชื่อนิดนึงครับบรรยากาศครับป สาม หนึ่งนะครับก็เซฟครับ หลังจากนั้นนะครับก็เหมือนเดิมครับ ก็จะโหลดมาอยู่ที่โฟลเดอร์ ดาวน์โหลดนะครับบรรยากาศ อ่ะเราก็กลับไปที่ powerpoint เหมือนเดิมครับ เราก็คลิกมาที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกขวาครับ ไปที่เติมสีครับ ไปที่รูปภาพครับ ไปที่ค้นหาจากเครื่องนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ คลิกที่ โฟลเดอร์เอ่อคลิกที่ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับแล้วก็แทรกไปครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ อ่าส่วนสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของ เอ่อปัญหาอุปสรรคนะครับ เราก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับกดพิมพ์ไปได้เลยนะครับ อ่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณครูทุกท่านนะครับ มีอะไรไม่เข้าใจยังไงก็ถามมานะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ